เกือบสิแก่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ ตัดเอาไปให้ลูกค้าเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพบกับช่องพุทธเกษตรทำดิน Channel เนาะค่ะเนาะกับปะตันคือเก่าเนาะจ้ะ วันนี้ก็สิพาเลาะหัวเลาะสวนเนาะค่ะเนาะรดน้ำต้นกล้วยแน่กะไปเบิ่งพืชผักสวนครัวเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พามาเบิ่งเฮา ในเวลาเนาะค่ะเนาะ หลายมื้อแล้วเฮากับพาได้เปิดน้ำใส่กล้วยเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ เปิดน้ำรดต้นกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะแดดแดดเนาะค่ะอากาศเพิ่นก็ร้อนแล้วเนาะค่ะ เช้ามากอะ แดดแห้งเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่เฮาก็ อ่าเปิดน้ำจากคลองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลองน้ำก็กะสิบกเบิดแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะกำลังจะเปิดน้ำ เข้ามาเนาะค่ะ น้ำคลองนาสวนเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เปิดเขาลองกล้วยให้ให้เพิ่นได้ซุ่มเย็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่า แกงออกมาเพราะว่าแต่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวนกล้วยเฮาตอนเช้าๆเนาะจ้ะ ก็ต้องเปิดน้ำให้เพิ่นก่อน แห้งแล้วเนาะค่ะก็ ห่อนแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เปิดน้ำให้เพิ่น ให้ซุ่ม นี่ค่ะ แป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะเนาะค่ะ ก็อากาศเพิ่นจะ แห้งเนาะค่ะแห้ง นี่ค่ะ คือกล้วย ไข่ปลาตะบองของเราเนาะค่ะเนาะสองเครือเนาะค่ะ ค่ะสวยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กล้วยไข่ปลาตะบองของเรา เกือบสิแก่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ ตัดเอาไปให้ลูกค้าคนแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าก็ถามหาอยู่เนาะค่ะ กล้วยไข่ปลาตะบอง ค่ะ ค่ะ มากินเนาะค่ะเนาะพวก บ่หวานมากเนาะจ้ะ นี่ค่ะ หวานพอดีเนาะจ้ะเนาะพวกก็ สอบ ค่ะ หวานมากอะโรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะจ้ะเนาะกะพวกผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมากินแบบบ่ค่อยหวานมากเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ นี่คือกล้วยทับทิม อ่าสยามของเราค่ะเนาะ ทับทิมสีม่วงเนาะจ้ะ ปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะลูกเพิ่นก็หลายๆเนาะค่ะ จะสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นก็สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะต้นก็ใหญ่ๆเลยค่ะ กล้วยปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ลูกเพิ่นกะหลายลูกเพิ่นกะมีแต่ ลูกงามๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาก็เอา เฟืองหรือว่าเอา ขี้งัวขี้ควายเฮาเนาะค่ะเนาะปุ๋ยคอก มาใส่เงาให้เพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะได้นอใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ นอใหญ่ๆหวีใหญ่ๆค่ะเครือใหญ่ๆเนาะค่ะนี่ค่ะ กล้วยไม้ของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลูกหลายหลายเนาะค่ะนี่ค่ะ เพิ่นกำลังออกลูกใหม่ ต้นแม่เพิ่นก็ใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะคือ ถัดมานี่ก็เป็น ทับทิมสีเขียวเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะต้นแม่เพิ่นก็ใหญ่คือกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังออกลูกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะลูกกับบ้านหลายๆต้นประมาณ สามสี่นอเนาะค่ะกล้วยไม้ของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ โอ้เพิ่นก็ออกนอดีเนาะค่ะเฮาหดน้ำเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ออกนอ ค่ะ ออกลูกออกนอดีค่ะ นี่ค่ะ กล้วยไม้ของเฮาค่ะ ค่ะ นี่ก็เพิ่นก็ ออกลูกกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทับทิมสีเขียวเนาะค่ะนี่ค่ะ ออกลายอยู่เนาะค่ะเนาะมีหลายเครืออยู่เนาะค่ะทับทิมสีเขียวของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ รดน้ำให้เพิ่นเพิ่นก็สิเย็นซุ่มซุ่มเย็นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อ่าลูกก็ออกดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ลูกออกลูกออกนอดีเนาะค่ะ พอเพิ่นซุ่มเนาะค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปลูกพริกขี้หนูด้วยเนาะค่ะเนาะพริกขี้หนูนำเนาะค่ะ อ่าสลับกันไปกับ ต้นกล้วยนี่แหละค่ะเดี๋ยวหดกล้วยนำกะ พริกขี้หนูเพิ่นกะ เดี๋ยวหดเนี่ยเดี๋ยวซุ่มนำเดี๋ยวเก็บกินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกำลังแต่ออกลูกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ พริกขี้หนูของเฮา นี่ค่ะ เราก็สิพาไปรอบักอึใหญ่เนาะค่ะเนาะหรือว่าบักฟักทอง ว่า เป็นใหญ่แห้งหรือหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะหลายมือเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นสิ ใหญ่หรือหยังเนาะบักอึใหญ่เดี๋ยวค่ะจะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เราก็เปิดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเปิดไปเรื่อยๆให้เพิ่นได้ซุ่มเนาะค่ะ ค่ะ ก็สิไปแวะเบิ่งบักอื้อใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนสิฮอดแป้งบักอื้อเนาะค่ะเนาะ สวนบักอื้อใหญ่ก็ เฮาก็สิแวะเบิ่งร่องน้ำของเฮาก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะก็เหลือบ่หลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เหลือนิดเดียวเองสิฮดสวนฮอดมื้อใดเนาะนี่เนาะนี่ค่ะ สิมีน้ำให้เฮาได้ ฮดต้นไม้เฮามื้อใดเนาะฮอดมื้อใดเนาะนี่เนาะ นี่ค่ะ แห้งเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เหลือหน่อยแล้วฝนก็บ่ตกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทางพูนก็แห้งแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแห้งแล้วก็เหลืออยู่หน่อยนึงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฝนบ่ตกมา จักสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ น้ำในคลองมันก็แห้งคือกันเนาะค่ะเนาะคลองหน้าสวนเฮาค่ะ ค่ะเหลือบ่หลายแล้วคือกันเนาะค่ะนี่ค่ะ เหลือส่ำนี้แล้วค่ะ แต่หดสวนจะสิหดถอดมือได้ ต้นไม้เฮาสิอยู่จังไดเนาะคันบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ความแห้งความแล้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็เบิดเรียบร้อยเนาะค่ะเหลืออยู่ย้ำหนึ่งอยู่นี่ค่ะนู้นค่ะแห้งเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ทางร่องมะม่วงของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ แห้งเบิดหญ้าใส่งัวให้ควายกินกะ บ่ปงเนาะค่ะเนาะบ่งอก บ่แห้งแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศเช้าๆนี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ขนาดบ่ทันได้สายมากเนาะค่ะเนาะ ก็แดดแดดแดดแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ เมฆบ่มีจ้าก่อนเลยค่ะตอนเช้าๆนี่ค่ะ บ่ายๆมันก็มีเมฆเหมือนฝนสิตกแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ก็บ่ตกเนาะค่ะนี่ค่ะตอนเช้าก็แดดเลยค่ะ แจ้งออกมาว่า ตะเวนขึ้นหรือว่าร้อนเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ เช้าๆของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็ได้ อ่าน้ำเปิดเอ่อสปริงเกอร์ให้ซอยเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิซอยได้ฮอดมื้อใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แห้งแล้งแห้งแล้ง นี่ลุงบัตรก็เอาตัวปวนมาเนาะค่ะเนาะ สิย่างในซ้ำใดนี่เนาะค่ะเนาะปกติปวนนำ ลงแป้งผักก็สิลงในในคน ค่ะอย่าลงมานะถือเสียไงนะ พามาเบิ่งอือยายเนาะค่ะเนาะมีบอกฟักทอง นี่ค่ะ นี่ก็ต้นพริกไทยของเราเนาะค่ะเนาะ มีหน่วยแล้วมีหน่วยให้เราเก็บกินแล้วมีลูกกันเนาะค่ะเนาะพริกไทย นี่ค่ะ ไปจอบเบิ่งบักอื้อฟักทองของยายเนาะใหญ่คือยังเนาะ โอ้นี่อื้อธรรมดาเนาะค่ะเนาะใหญ่แล้วแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าใหญ่เร็วเนาะค่ะเนาะอื้อเพิ่น นี่ค่ะ โอ้ ฟักทองน้ำเต้าหรือว่าบักอื้อ น้ำเต้าของเฮาเนาะค่ะเนาะใหญ่เร็ว แป๊บเดียวเองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะใหญ่แล้ว โอ้สิได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวลูกก็โตแล้วโอ้ยบ่ได้มาเบิ่งหลายมือก็โตแล้วเนาะค่ะเนาะอื้อเพิ่นก็ เริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ โอ้ คือว่าดกอยู่นะคะเนาะอื้อเนาะหลายอยู่ค่ะ ออกลูกติดเนาะค่ะเนาะติดแซวเลย ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ถือว่าเยอะอยู่บักอื้อน้ำเต้าของยายเนาะค่ะปนกันไปกับบักอื้อธรรมดาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หน่อยหน่อยหน่วยใหญ่กำลังมีกำลังจับเนาะค่ะเนาะ ฟักทองน้ำเต้านี่ค่ะ หลายหน่วยอยู่เนาะค่ะ ค่ะ อืม สิได้กินอยู่บักอื้ออันนี้เนาะค่ะ มันก็ติดลายอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อย่ามาได้ นั่นมาอีกแล้วสิถึกแซ่ได้นั่น เห็นไหม เจ้า กาแฟเนาะค่ะเจ้าบุญไหว เจ้ากาแฟจะขึ้นไปดูนี้เลยนะ ไม่ต้องมา ค่ะหัวบ่ฟังเนาะค่ะเนาะเห็นคนมากะสิมาในคน อุ้ยเป็นสิเผานี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่างนี้ก่อน บุญไหวเหลือเกิน ค่ะ พามาเบิ่งกล้วยไม้แหน่จังหน่อย ให้เบิ่งให้เบิ่งหาทางขึ้นก่อนนะคะเนาะขึ้นจาก อ่า ห้องใหญ่นี่ค่ะขึ้นจาก แป้งฟักทองเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็กล้วยปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะกล้วยทับทิมเนาะค่ะ ออกนอแซวเลยค่ะออกลูกออกนอ นี่ค่ะ เพิ่นก็สมบูรณ์ดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาหดน้ำเพิ่นนี่ค่ะ กล้วยกล้วยสวยๆเลยจ้านี่ค่ะ ออกนอดีปัดยัง นี่ค่ะเพิ่นได้น้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ออกปีแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้เนาะ โอ้ปีใหญ่แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ ปีกล้วย นี่ค่ะ นี่ก็มะกอกน้ำเนาะค่ะ ต้นเพิ่นก็ใหญ่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยังไม่ทันมีหน่วยหรอกค่ะ เอาปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ชะอมกับพันได้ตัดเนาะค่ะเนาะพอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ ชะอมของเฮา โอ้ยมะละกอแถวนี้บ่ทันมีลูกเนาะค่ะเนาะมะละกอใหม่ นะคะเนาะ แวะเบิ่ง หน่อใหม่ของยาย นี่ค่ะกำลังออกเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ หน่อใหญ่หน่อหน่อยค่ะกำลังแทงหน่อเนาะค่ะเนาะเขาหดน้ำขึ้นเนาะค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะเนาะพอได้กินได้ขายเหลือกินเข้ากับขายเนาะค่ะเนาะลูกค้าก็ต้องการ อ่า หน่อไม้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าออกอะ กะสาแน่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะบ่แม่นหนาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเราต้องใส่ อ่าวิธีหดน้ำเอาเนาะค่ะ ก็จังสิได้ มีน้อยเฮาซับเนาะค่ะนี่ค่ะ กะ ค่อยๆซับไปหากินไปลูกค้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะบ่ได้หลายคือหน้าฝนเนาะค่ะ ค่ะ มาเด้อตบปวนมาเด้อ อยู่บนได้กับปวนบรรหันเนาะค่ะเนาะ อ้าวมาถึงมะละกอใหม่แล้วมะละกอกำลังออกลูกแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะ แขกดำเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้เพิ่งกลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะว่าแขกดำมันกับกับแมนค่ะแต่ กรอบอร่อย ตำส้มตำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกระดกอยู่เนาะค่ะเนาะต้นนี้เนาะค่ะหน่อยหน่อยเพิ่นกระไล่หน่อยใหญ่เพิ่นกระไล่เนาะค่ะนี่ค่ะ มะละกอของเรา ค่ะเนาะ ค่ะ อ่านี่ก็ต้นไม้เนาะค่ะเนาะมะละกอใหม่ ก็เพิ่งปลูกปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะนี่คือหอมแดงปลูกใหม่ของเราเนาะค่ะเนาะกำลังแทงหนอเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ กำลังแทงหนอ หอมแดงของเราเนาะค่ะเนาะ ค่ะผักชีของเราก็ออกมาแล้วก็เพิ่งก็ ตายเนาะค่ะเนาะก็เป็นหยังกับบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะก็เพิ่นสิปลูกยากแหน่จังหน่อยเนาะค่ะเนาะผักชีหนานี่เนาะค่ะมันร้อนเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่ก็ แตงหลานเนาะค่ะนะอ่าเนาะค่ะเนาะ แตงหลานอ่ายายกำลังปลูกใหม่เนาะค่ะ กำลังคานเครือเนาะค่ะเนาะกำลัง อ่าออกดอกก็ออกเครือเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ ก็มาเบิ่ง ผักชีของเฮานะคะปลูกตอนที่อากาศเพิ่นเย็นเพิ่นก็ ออกดีอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ผักชีจีนผักชีลาวเนาะค่ะเนาะก็พอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะพอได้กินเหลือกินก็ขายเนาะค่ะเนาะ หอมแบงของเฮาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหอมแบงก็คือจังสิมุนเนาะค่ะเนาะต้องแสดงว่าสองปวนสามปวนเขามา อ่าเหยียบไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งมะเขือเทศจักหน่อยนึง เมื่อวานน้องกิ๊บเต็มเพิ่นบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะมีคนไปหับเพิ่น กะเพิ่นบ่ทันได้เก็บมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะมะเขือเทศเฮาดกๆอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงน้องกิ๊บเต็มมาสิได้เก็บเนาะค่ะเพิ่นมาเก็บมะเขือเทศน้องกิ๊บเต็มเนาะค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าดกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ปลูกไว้ หมองละจุ่มสองจุ่มสามต้นสี่ต้นเนาะค่ะเนาะพื้นที่เฮาก็มีหน่อยในการปลูกผักเนาะค่ะ ก็ปลูก ที่ใบบรรหันบันนี้แน่ก็ได้กินเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็หอมแบ่งอีกแปลงหนึ่งของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ ก็แบ่งขายแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ พอได้กินได้ขายไปนะคะ ค่ะ นี่ก็กวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ ลงไม้เนาะค่ะ แมงก็ไล่นอนก็ไล่เนาะค่ะ นี่ค่ะเลือนอนเลือนอนเลือแมงก็คนก็ได้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะก็ใบกะเพราของเฮาก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะพืชผักสวนครัวของเฮานี่ค่ะ พริกขี้หนู นี่ก็คือ ผักกาดหอมเนาะค่ะเนาะผักกาดหอมกำลังปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กับผักชีลาวเนาะค่ะเนาะกับปลูกปนๆกันไปเนาะค่ะ มีแต่ผักปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะยังพันใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะ มานี่เนาะจ้ะเนาะค่ะ เฮาก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะค่ะก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเฮาเพื่อเสียน้ำดิน Channel เพื่อเป็นกำลังใจเฮาในคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ